กราบสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ พ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามแลง ตอนนี้ก็หาก็ขึ้นมาแต่ใส่ฝุ่นผัก โอ้โธ่มาเห็นเฒ่าแม่ มาแต่ขุดมันแซงพี่น้องเอ้ยได้บักหลายๆ
น้อยกองใหญ่
อืม หัวกะงามเลยเนาะ โอ้ เบิ่งนำกันพี่น้อง กองบักใหญ่ๆ
รถบอกบ่มี
อ้าตะ คักอีหลีพี่น้อง
แซงหัวใหญ่
หัวบักใหญ่
แซงหัวงาม
กองบักใหญ่ อ้าเถอะ
ยังบ่ได้เอาเขา
อันเนี้ย พูดบาทเดียวเพราะว่านางเข้ามาโอ้ยมึงอยู่ในนี่บ่
อืมฮึเฒ่าแม่เพิ่นว่า โชว์ฟอร์มขุดบาทเดียวว่ะได้เลย
ยายฉันว่าคอยได้แล้วนี่นางกกงกอยู่ในนี่นี่ว่า
อืม มันก็อยากง่ายเกินขุดบาทเดียวได้เลยว่ะ
ไม่ของบอนเขาเจ้า ขุดแต่เขาเจ้าขุดบ่ถึงเนาะ
อ๋อตอนนี้กำลังเฮ็ดพูด พูดเฮ็ดกองขายทุกคนเลย
ยับนี่
สิได้จักสิบ จั่งใดก็มาเบิ่ง มาลุ้นมาชมผลงานนำกันพูดละเช้านะตอนนี้
แม่น
อืม โอ้ กองหนึ่งนี่ได้บ่โลหนึ่งประมาณนี้แหละเนาะ คันบ่ฮอดโลคันบ่ฮอดโลก็ยังจักหน่อยประมาณแปด แปดขีดเนาะ ประมาณนี้แหละ อืม ป๊าดเถอะพี่น้องเอ้ย หนาวบักคักพี่น้องมื้อนี้ก็โอ้ยลมแรงแรง พัดแม่หยังก็บ่ได้หยังบ่ได้เหลือพี่น้องเอ้ยพัด ไปเบิด ลมพัดลมตีพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นเย็นหนาวคักอีหลี เว้นฮอดทีบ ขี้ฝุ่นพัดลมพัดขี้ฝุ่นนำหนทางโอ้ยคนกุบๆบ่เห็นฮอดคน คนก็จนอยากปลิว <laughs> จักส่ำใดแหละเนาะ มันพัดมาบ่ได้อู่มาอู่มาป๊าด
มีแต่มันประสาท
ไม่ใช่ฝุ่นพักหากันลมพัดโอกๆพี่น้องเอ้ย อืม ได้จักได้จักกองแล้วบัดนี้ ได้สองสี่ห้า อืม อ้าว อืม เลือกมาใช้อ้าว เอาลงไปเลยบัดนี้ก็กองละสิบต่อไปนะ
บ่ได้เอาแล้วว่ากองละชีพเพิ่นเอาแต่หัว
อืม เอาแต่หัวใหญ่บ่
บอกเอาน้ำมาทำตัวน้อย
อืม ป้าเพิ่นก็ไปนำคือกันพี่น้องป้าเพิ่นก็ไปคือกันเนาะ
เดี๋ยวนะเลือกเนาะเลือกหัวหน่อยออกได้แบบ
ป้าเพิ่นก็ไปคือกันแต่ว่าเพิ่นซื้อเพิ่มซื้อเติม
พี่ตังพี่ตังไม่ใช่ทำก็ได้
อืม
ฮะ เก็บกับหำ
เลือกออกต้มกินบัดนี้
เก็บกับหำพี่น้อง
โตบ่ต้มกินก็เอาไปขาย เป็นห้อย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 พี่น้องเอ้ย
หัวงามเลย
อ่าได้ห้า สองสี่ห้า หากองนี่ก็แสนหนึ่ง หนึ่งแสนกีบก็สิประมาณอยู่ ร้อยแปดสิบบาท อ่ะ หมานๆอยู่หน่อไม้ก็ได้นะเฒ่าแม่
เออหน่อไม้ก็ได้
โอ้บ่อนเราไปใช้กับเห็นแหนงมันอยู่เด้อแหนงส่ำนิ้วมือนิ้วมือนี่พอดีแกง
ก่อนเลือกก่อน เก็บกับหำนี่
อืม
เราก่อนมากันไปรอเลย
อืมกำลังเลือกหัวน้อยเฮ็ดพูดอีกต่อไป
ขนาดทุกหัวอยู่ก็ยังหนาว
โอ้หนาวคักอีหลีเด้อทุกคนเลย
เอาอย่างนี้เขาหัวเห็นเราเสือได้
หนาวคักอีหลี ถ้าเป็นไปได้นี่ฮ้วย เฮ็ดห้อง แบบอุ่นเลยแหละเฮ็ดห้องดังไฟเลย
ลูกเจ้าเห็ดได้หัว เห็ดสิบหัวสิบสองหัวระยะโลด เอาหัวใหญ่ลงก่อนสามสี่หัวเลย
อืม
เอาหัวน้อยจ้ะโลด
โอ้ แล้วไผแล้วแล้วไผแนะนำอีกเดะ
ว่าเราเคยขาย
ว่า ไปขายร้านมันก็ลุบแล้ววะ
อืมแม่ป้าเพิ่นสิเอาไปขาย
คือว่าชีได้หนึ่งชื่อเมื่อ
เพิ่นสิเอาไปขายต่อเด้พี่น้อง
<coughs> จะไปห่อจะจะหน่อย
เพิ่นเอาไปขายต่อ เหลือจากขายก็เอาไปกินนำเนาะ
เอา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 
โอ้
เอา
ลดแลกแจกแถมได้พี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อืม
เอาเอาไปเอาเห็ดเอา เฮ้ย
อืม
หนาวดิ
โอ้
โตมันอันนั้นก็ตีให้เอา
ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องสรุปนำกันว่าสิได้เท่าใดมัน เฒ่าแม่ เฒ่าแม่เข้ากับไผแน่เนี่ย
กับน้าบ่าวแล้ว
โอ้เข้าแต่กับน้าบ่าวสองคน มื้อนี้เอื้ออุ้ยก็บ่ได้ไปเนาะ
ไป
หรือว่าไปนะ
พอดีในกระตาไม่คันฮะ
เออ โอ้เอื้ออุ้ยแล้วก็
สองคน
แล้วก็ขายคือกัน
ได้จะกองนะคุณรู้วง
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามกอง
อืม
นี่ก็เอาแสนหนึ่งเอาอันนั้นก็แสนหนึ่งเอา
ได้สองแสน
เอาเอา น้อยเอา
หัวน้อยมันเอาไปต้มกินบ่
ซื้อให้แน่
อืม ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
หัวหน่อยซ้ำนี่นะอืมนี่ได้ในกระตาใส่น้ำ
มันสองแสน อืม
เก็บใส่ให้แน่
เก็บเก็บแต่ตัวมันงามเลยฮะตัวมันสิห้อยได้
มันห้อยมาได้ดอกของเฮานี่
อืม
งามโพด
สองแสนกองอะหยะบักหลายเติบเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้หัน อันนี้หันมัน
ส่ำสิกิน
อืม
อืม
อืม อืม
ส่ำสิกิน
อืม อืมฮะมันผูกมันเหลือเท่าไหร่จ้ะวะผูก
ว่ากิน แสนหนึ่งนี่ก็ป๊า
สองสี่หกแปดห้า
ดโธ่ กินได้เป็นสิบสิบคนพี่น้องเอ้ย
สิบหัวหนึ่งพี่จะเบิ่งหาหอยหนึ่งจำนี่
ว่าแสนหนึ่งกินได้เป็นสิบสิบคนเนาะเฒ่าแม่
หอยสิบพันห้า
ห้อยเอากอง เห็ดเป็นห้อยเอาเหมือนกันมันจะมันจะลาย
เห็ดเป็นห้อยเอาเอาตอกห้อยเอา มันจะงาม
อืม
เมื่อคือหาจะใส่ถุงยาง
ก็ถ้าใส่ถุงน่ะมันหน่อย
อืม
เจ้าต้มแล้วเจ้าก็ห้อยห้อยแล้วเจ้าก็เอาใส่อันนั้นเด้ <coughs> เอาอันใบตองห้องกระตาเจ้าก็เอาใส่ใส่แล้วเจ้าก็เอาไปตองโป๊กกัน
ป๊าด
ห้อยหั่นเอาใส่กระตาแล้วเอาไปตองห้องแล้วเอา
โอ้
สอง
ใส่
เป็นกองเป็นกองเลยเด้ทุกคนเด้
กสองกองมันได้สามห้อยลง ไม่คัน
อืม
เขาเจ้าเห็ดใส่ถุงหั่นน้อยก็คือน้อย
หน่อไม้นี่ก็พอแกงเด้ทุกคน โอ้ ตัวนี้ข้าวเอออุ้ยข้าวกับปลาคันนะตัวนี้ อ่าเธอมีหมักเดือนะนี่พี่น้องว้าโธ่ ได้บักหลายเด้อทุกคน บ่แม่นของน้อยเลยทุกคน อืม กระตาบักใหญ่ โหจน จนเต็มโห หัวบักใหญ่บักใหญ่ก็มีพี่น้อง มีทั้งหัวน้อยหัวใหญ่เนาะ บักเดือก็เอามากินเมี่ยงแซ่บเลยพี่น้องขายก็ได้บักเดือ ป๊าด หัวใหญ่มาก
มันก็เห็ดงามไอ้หัวหนัก
มาเด้อพี่น้องเด้อไผอยากมันแซงเนาะ โอ้ตัวนี้หัวยาว มันก็อิงตามสภาพมันเป็นมันอยู่พี่น้องเอ้ยบ่อนมันอยู่บ่อนมันยาวมันก็ยาว นี่ ว่าง่ายๆว่ามันอยู่ในมันก็อิงตามที่ที่มันอยู่เนาะ หม้องใดมันอยู่แล้วหามันก็อยู่จีมตามเหง้าไม้มันก็บิดๆเบี้ยวๆมันก็ยาวมันก็ปุ้งมันก็มน ใบตองก็ลมพัดมาพี่น้องโอ้ยกองอาญะ
โอ้ย
อ่าโทษเฒ่าแม่ได้เงินบักหลายบาทนี่
สองแสนกีบพี่น้องเอ้ย
โอ้ อันนี้คือใบเด้อพี่น้อง เงิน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 ลาวเฮานี่มีอันนี้คือใบหนึ่งแสนกีบ อันนี้คือใบห้าสิบพันกีบนี่ ห้าสิบพันกีบหรือว่าอ่า ห้าหมื่นกีบ อันนี้ก็คือยี่สิบพันกีบหรือว่าสองหมื่นกีบเนาะอันนี้สองหมื่นกีบสองใบนี่ แล้วตัวนี้เป็นหนึ่งหมื่นกีบเด้อพี่น้อง ป๊าดโธ่ ทำแม่ได้เงินหลายแท้พี่น้องเอ้ย
หลายเลย ไปขุดมันได้อันหับรางวัลนั่นเงินเดือนเงิน
อือฮึ
<laughs> พี่น้องเอ้ย ขับมาเลยได้โลดได้พี่น้องขายเลยก็เอาเลย
อืมขายแล้วก็แบ่งกันกับน้าบ่าวเนาะ
แม่น
เอาละสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าพบพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนยามแลงพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหนาวๆไปสิแหละ จนบ่อยากเลาะ สั่นดึกๆดึกๆเอ้าไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดีพี่น้อง
โอ้โธ่เบิ่งปลายไผ่พี่น้องอู้อู้ จักส่ำใดความแรงลม
โอ้ย
โอ้
หนาว
กอไผ่จนจะหักปุ้ย